สวัสดีค่ะ
<laughs> ดู
สวัสดีค่ะ
มี
สวัสดีจ้า
สวัสดีนะคร
อุตัส่าห์บินมากะว่าจะมาที่นี่โดยตรงก่อน
บ ครับ
ค่ะบินมาจากไหนคะคุณป้า
เสร็จ ฮ่องกงจ้า
โอ
อ๋อ้
บินมาแล้วก็เดี๋ยวต้องรีบกลับไปไหว้พระเสร็จแล้วก็ต้องรีบกลับไปกรุงเทพอีกไปรับลูกที่สนามบินไปเที่ยวพัทยาไปรับลูกรับหลานแล้วก็เขาอยู่ถึงวันที่14ก็บินกลับฮ่องกงแต่ป้ายังอยู่
อืม ค่ะ ชิตะ ค่ะ
ถึงเลยสงกรานต์หน่อย
อืม
จะไปเที่ยวลำปางจากลำปางก็ไปจันทร์
ฮ่องกงนี่อากาศเป็นยังไงคะ
ตอนนี้ยังอากาศยังหนาวอยู่เลย
อืม
ตอนนี้22 โต23 โตเอง
ครับ
อืม
เมื่อวานนี้20โต
เมื่อกี้เพิ่นก็ได้รำถวายด้วย
อ๋อ
มีคุณแม่เพิ่น
พี่สาวนั่นนะ
เอาพี่สาว
แมว มานี่มาคุยกัน
<laughs>
<laughs> พี่สาว
<laughs> เอาเป็น
เนี่ย
ค่ะ
พี่สาว
เขาก็ชอบ
ครับ
สวัสดีค่ะ
นั่นน้องชายนั่นเอารถมาเอง้
โอ
อืม
สามพี่น้อง
มาจากฮ่องกงทั้งหมดเลย่
ไม พี่คนเดียวนี่อยู่ที่
เมืองไทย
กรุงเทพ
อืม
อุ้ยดูสินั่นน่ะไหนไหนปักแปร
ปอกแปรไม่อยู่ค่ะ
เอาปักแปรไปเที่ยวเหรอ
อันนี้แม่เขา
อ๋ออุ้ยแม่เขาก็จะโตเท่าลูกแล้วน่ะ
แล้วก็ลูก นี่ไงนี่ไงปอกแปรเหมือนจะรู้เรื่อง
ตอบแทนเหมือนรู้เลย
นี่น้องเมเดย์ดูใครเขาอ้วนผอมผอมนั่นน่ะ
ค่ะ
ดำดำ
เร็วๆให้มีน้อง
แล้ว
ดำเยอะเลย
เร็วๆ
ค่ะ
ครับ
แดดแรง
ก็ดูใน YouTube นะ
ไม่ รีบ
ครับ
ดู
มาไม่ก็จะซื้อไอ้ตุ๊กตา คนจีนอ่ะแป๊กกงลูกเยอะอ่ะ
อ๋
โอ้
อยากจะซื้อมา
อ
โอ้
ฝากให้วางไว้ที่หัวเตียงจะได้มีน้องเร็วๆแล้วก็เลย
อ่าอ่า
ค่ะไม่เป็นไรค่ะมานี่ก็ดีแล้ว
เอาไว้งวดหน้าจะซื้อมาให้ฝาก
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> จะดู
ดูใน YouTube
ครับ
ที่สวยเหรอ
นะ
ครับ
ดูใน YouTube นะ ดูคุณมากที่สุดคู่นี้
โอ้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้พูดต่อหน้าแต่ดูคุณสองคนอ่ะก็ทำคือป้าเป็นคนไม่
ครับ
เหมือนน้อง แต่น้องที่เขาชอบเขาฝังใจแต่อันนี้มันแบบ
ครับ
คือ
ขณะตอนที่
ชอบอ่ะชอบมากชอบมาก
ย้ายพญานาคน่ะ
ขอบคุณครับ
ร้องไห้
สองคนตายายเนี่ยโอเคเนี่ย
ครับ
อันนี้แล้วเป็นคนที่แบบติดดินไม่เวอร์ไม่ขี้คุยใช้ได้
ครับ
เก่งมากดีมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีมากเลยจ้ะสองคนจริงๆ
นิดนึงเมื่อกี้คุณแม่ถวายลำเมื่อกี้
อ่าฮะ
บนไว้หรือว่ายังไงครับแม่
ไม่คือนั่งอยู่ที่บ้านใช่ไหมฮะรู้ว่าน้องจะมานี่
อ๋อ
แล้วก็อยู่ๆก็อธิษฐานว่า
พูดเอาไว้
ถ้ามีโชคลาภลอยนะ
ว่าจะมาที่นี่แล้วหลวงตา
ถ้ามีโชคลาภลอยจะมากับน้องจะมาถวายลำแต่หวยไม่ถูก
ครับ อืม
แต่เมื่อเชงเม้งไปไหว้อากงอาม่ามา
ค่ะ
อยู่ๆก็ได้แบ่งอะไรมา
โอ้
ก็เลยถือว่าเป็นโชคลาภลอย
โอ
คือ้เราพูดลอยๆไว้แต่เป็นคนกลัวคำพูดนี้ เพลินน้องสาวมาเลยโชคดีเลย คือเราพูดเรื่องโชคลาภลอยแต่เราไม่พูดเรื่องหวยแต่อยู่
สวัสดีทั้งคู่เลยนะคะ
เดี๋ยวจะไปคำชะโนด
ครับ
เจ้า
คุณแม่มาจากเชียงใหม่ครับ
กะมาจากเชียงใหม่เจ้า
มาจากเชียงใหม่ ดูแต่ในข่าวนะแม่เนาะ
จะดูข่าวดูอะไรนะ
อืม
ใครหันตัวจริง
ครับ
อยากเป็นตัวจริงลุงได้มาแล้ว
เดินเดินชมข้างบนได้นะครับผม
เจ้าเจ้า
ขึ้นไปถ่ายรูปได้
เจ้าเจ้า
ครับผมครับ ขอบคุณครับยินดีต้อนรับนะครับผม
เจ้า เจ้า
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY ผม กับเช้านี้ครับมี นักท่องเที่ยวครับมาตั้งแต่ เช้าเลย จากเชียงใหม่นะครับ
มาตรงนี้เพราะว่าไม่เคยมาพักอยู่ ครับเซอร์ไพรส์เลยครับ ก็ที่บอกว่าจะ
มี คนขับรถพามานะครับ
พักบนของหลงไงวางแผนไว้บนของหลงแต่พอดีไอ้หินสามวาฬมันขึ้นไม่ได้มันปิดสา5 วันเนาะครับเลยไปพึ่งภูทองแล้วก็ลงมาตรงเนี้ย ลงเมืองของหลงนี่ไปนอนเนี่ย ครับ
มีนักท่องเที่ยวมา ตั้งแต่เช้านะครับวันนี้
ขอให้ได้ขายเสื้อผ้าดีก็พอแล้ว
งามยังได้กับงามอยู่แล้ว
ไอ้แต่นั้นเป็นไง
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เอาหายใจฟังหายออกเนาะ
เมืองอูจังใหม่
เอาหายใจฟังหายออกนะขึ้นจากการเนี่ย
10 9:30 รีวิวแบบ
SR ตื่นแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ รดน้ำต้นไม้
ไม่ได้เช้านะครับ9 โมงนะครับ
9 โมงแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อนึกว่าเช้าอยู่
ผมตื่นมา8:30ผมก็ไปอาบน้ำ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY ครับผม มีนางรำ มารำขอพรนะครับผม
นางรำจากบ้านหมู่11บ่อแก้ว
จากไหนนะครับ
บ้านหมู่11ตำบลบ่อแก้ว
อ๋อ เคยมาไหมครับเนี่ย
เคยมาค่ะ
มาประจำ
มาประจำเลย วันนี้ก็คือมาขอพร เนาะ
ค่ะ แม่ ค่ะ
อ๋อนี่มากับลูกสาว
ค่ะ
มากันสองคนนะครับผมสองคน
เพราะว่าศรัทธาในองค์พญานาคแล้วก็ มีพญานาคอยู่ที่บ้านบ่อแก้วนะก็ปฏิบัติบูชาอยู่ตรงนั้น ก็เลยเห็นงานลุงพลเนี่ย มีองค์ปู่ปาริจิตก็เลยตอนนั้นก็ได้มาเปิดน้ำพันเนี่ยค่ะ ที่นางรำมา300นะก็ได้มา รวมพิธีนำ
แล้ว
ก็มาเรื่อยๆนะคะวันพระก็มาเรื่อยๆค่ะ
ในวันนี้เรามีภารกิจอะไรครับ
รำ20คนค่ะ
อ๋อกี่โมง
9:30
9:30ครับชุดสีอะไร
ชุดสีขาว
ชุดสีขาว
ส่วนมากเวลารำรวมกันเยอะๆจะต้องเป็นชุดสีพื้นเพราะว่ามีด้วยกันทุกคน
อ๋อ
ถ้าจะเป็นสีที่แบบว่า อย่างอื่นอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มีครบทุกคน
ก็เป็นสีขาวสีพื้นที่สุดเนาะ
ใช่เพราะว่าก็มียูทูบเบอร์ผู้ชายด้วย
เมื่อเช้านี้ก็มี FC จากเชียงใหม่ มาเต็มคันรถเลยเขาไปเที่ยวที่ลาวมาก่อน แล้วเขาก็เลยมาแวะที่เนี่ยเป็นคณะทัวร์ ท่าแขก
อ๋อตรงนั้นนี่ตรงนครพนม
นครพนมท่าแขกใกล้ๆนี่แหละ แล้วก็ วันนี้มีนางรำ ที่เคยมารำถวายพ่อปู่มารำด้วยสองคน
นี่แหละ ใครเปิดคลิปเรา ทำไมเสียงเหมือนดนตรีเราเลย
คุณใช่ไหม
เอาคลิปเรานี่
คลิปเราเนี่ย มีใครเปิดคลิปเรา
เอาเสียงมา แสดงว่าแกดูคลิปเรา
แสดงว่าแกดูคลิปเรา
เขาสวัสดีเหมือนพี่ผู้หญิงเสื้อใส่ชุดไทยสีเหลืองอ่ะอยู่ตรงร้านกาแฟไงพอดีเมย์เดินมาจากตรงนี้เขาก็สวัสดีเมย์แต่ไกลเลยเมย์ก็สวัสดีค่ะนึกว่าสวัสดีผิดคนแต่ตอนนั้นมีเราอยู่คนเดียว
อ๋อใส่เสื้อสีเหลือง
ใช่
แกก็มารับแล้ววันนี้ อะไรนะเมื่อกี้ทำไมมันมีเสียงคลิปพี่เมียวมาจากลำโพง
เขาดูคลิปพี่เมย์ค้างไว้ใน YouTube
อ๋อ
ก็เลยมีเสียงแว่วๆมา
คลิปล่าสุดใช่ไหม
ใช่
ที่หมอบอกมีที่มุกบอกว่ามีผัวแล้วเหรอ คือเหมือนประกาศให้ทั้งนารู้ว่าพี่มุกมีผัวแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปดูลำก่อนเนาะ
ต้องจิ้มมามวนไอ้ดำมวน
ตองน่ารักจังเลย
สวัสดีครับ
นั่งกับคุณพ่อสวัสดีครับ อ่ะน้องตองแนะนำตัวหน่อยแล้ว แนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัวแล้ว น้องตองชื่ออะไรแนะนำหน่อย น้องตองชื่ออะไรแนะนำ
ชื่ออะไรครับ
พูดดังๆ
ตองวันนี้น้องตองจะมาทำอะไรครับ
มาลำ
มาลำกับคุณพ่อเนาะ นี่คุณพ่อนะนี่นะครับแนะนำตัว น้องตองหัดลำนานหรือยังครับ
ก็ นานอยู่
ฮะ
ก็นานอยู่
นานอยู่ใครสอนให้
ป้าเอกับพี่พลอย
ป้าเอ๋ป้าเอ๋นี่ใครอ่ะ
ป้าเอก็ยาชิได้ค่ะ
อ๋อยาชิ <coughs> โอเค ลำสวยขึ้นนะเนี่ย เห็นอยู่ น้องตองนะ
ค่อยจ้า
มาก็ซึ่งสวยจะปี เห็น
ครับ
ไก่ เจ้าอยู่อันนี้
อยู่ครับบ้านนี่แหละครับผม เป็นจังไงครับพระอาจารย์ พญานาคเป็นยังไงครับ
คักอยู่มาเบิ่งพระเจ้าชวนมาเบิ่งคักอยู่พระเจ้าสิล่ำบ่มื้อนี้
ครับ รำทั้งวันครับพระอาจารย์
พวกใดสิมาลำ
ก็คนอยู่นี่แหละครับ
นี่แหละพวกแจ้งตัวเนี่ยครับ
แต่งตัวเนี่ยที่เขาลำ
ก็ เป็นคนที่นี่รำครับผมก็รำแล้วก็รับมาเรื่อยๆครับ เขาก็ส่งข้อความมาอยากให้ถวายรำอะไรประมาณนี้ครับ
อะไรเธอ ขอบใจนะ ไป
ตัวพ่อ ภูมิใจอะไรในตัวพ่อ
บอกให้ที่ภูมิใจอะไร
อย่างเช่นพ่อ มีความสามารถด้านใดนะคะ พ่อหนูรักพ่อแบบไหนลูกหนูรักพ่อแบบไหน
รักพ่อแบบพ่อเป็นตัวเอง
พ่อเก่งในด้านใดบ้างคะ
เก่งในขับรถ
เก่งทุกอย่าง
เก่งอะไรบ้างคะยกตัวอย่างมา
พาหลงตลอด ตองเกือบวันนั้นกลับไปกับวันนั้นกลับบ้านไปกับลุงหวางนะตองเนาะเกือบได้กินข้าวลิงเนาะเราเนาะไม่พาเติมน้ำมันเนาะตองเนาะน้ำมันก็จะหมด สุกรถน้ำแหม
เป็นไงรำจำได้หรือยังซ้อมเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนซ้อม
จำได้ไหมลูก
ถอยถอยถอย
เอาค่ะหันหน้ามาหน่อย ตอบดีๆหน่อย จำท่ารำได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้วันนี้รำให้สวยนะเอาเต็มที่นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอิริยะเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ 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 เจ้าปู่ปาริจิต มาลำแก้บน ให้คุณวันธนา เคยขอพรให้หมอวิสัยถูกว่าเป็นโรคอะไร หมอวิจัยถูกอาการป่วยดีขึ้น แต่ยังไม่หายดี ต่อไปนี้ก็จะมารำถวายนะคะ แล้วก็ขอพรให้คุณนะคะ ขอพรให้คุณและครอบครัวมีความสุขความเจริญนะคะ จิตใจแข็งแกร่ง ขอให้เรื่องที่ทุกข์ใจขอให้ผ่านพ้นไปนะคะ ก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ครอบครัวของคุณธนา ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ หันซ้ายขอให้เงินมาหันขวาขอให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างของคุณจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง ปากน้อยๆของพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง สี่ทิศสามทางเดินทางไปทางไหน ขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไปครอบครัวของคุณขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง และความรักตลอดปีตลอดไปทุกกายทุกใจโรคภัยไข้เจ็บขอให้หายไปกับสายลม นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครอบครัวของคุณวัฒนา ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวัน หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหล คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมั่นค่ะ
รับเต็มเลยนะแม่
ชุดเต็มสูตรเลย
ไปเนี่ย
สามแถว
ทำไมรู้
จำรอยยิ้ม
ไม่ใช่จำแฟนพี่นางได้
จำรอยยิ้มได้
อันนี้เราก็จำตรงนี้ได้ค่ะ
แม่นางไม่อายกล้องเนาะ
ไม่อายค่ะได้ค่ะได้
นี่ค่ะพี่นางแคนาดาตัวจริงนะคะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะดีค่ะลมแรงนะจับผมนะสายยาสางผมจับผมก่อนดีไหมคะ
อ่ะไปที่ร่มมาที่ร่มไปพี่นาง
Canada.
โอเคน้องพลอยพี่นางกระเป๋าอยู่โน่นไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมา
Toi et moi come back aller manger et donner.
เขาบอกว่าเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวมาหาใหม่
จ้าโอเค
เดี๋ยวค่ะนี่ยา
ต้อนรับค่ะ
ได้เอาขอกอดหน่อย
ใช่ใช่
ยาชี เมแอนนะคะ
จ้ากอดหน่อยกอดหน่อย
กอดได้
ฟังกล้อง
ได้
โอ้พูดไทยได้ด้วย
ก็ได้ก็ได้
ก็ได้โอ้ วันนี้เจอตัวจริงวันนี้เจอตัวจริง
กอดได้กอดได้
ก็ได้
ก็ได้ก็ได้
ฟังดูกล้อง ถ่ายภาพถ่ายภาพถ่ายภาพนี่
เริ่มหยอดปวดขาเลย
เพื่อนฉันบอกงี้คือเรารู้จักกันแบบว่า ก็น่ารักดีเวลาแบบมีคนไม่ชอบเราเขาก็เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะออกตัวแบบปกป้องเราอะไรประมาณนี้ เรามานี่
เรามานี่คนสวยโอเคครับขอบคุณครับ
โอเคนะคะ
ถามพ่อบอก ขอพรให้คุณ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุ อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอิริยะเมตไตโยโพธิสตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเม นะมะนาโคอิริยะเมตไตโยโพธิสตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอิริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะสาธุสาธุ ข้าพเจ้ามาขอพร พร้อมกับน้องมุกมาขอพรให้คุณขอให้เจอหมอที่รักษา ได้ตรงกับโรค และหายใน เร็วๆด้วยเถิน ขอให้เจอหมอที่รักษาโรค ที่เขาเป็นอยู่ขอให้หายเร็วๆแล้วก็ขอให้คุณหมอตั้งใจรักษาขอให้โรคภัยไข้เจ็บขอให้หายจาก ตัวเขา โรคภัยไข้เจ็บ ความทุกข์ความยากที่เจ็บปวดขอให้หายไปกับสายลมนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป <coughs> ขอให้คุณมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไปขอให้ครอบครัวของเขาอบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไปขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไปด้วยเถิน
ตรงกลางเลยลูกเด้อจะได้ เป็นที่ วางเลย
คนเบิ่ง75
จ้ะตรงกลางเลยลูกเด้อจะได้
ว่ามี13 คนเบิ่ง75
เป็นที่ วางเลย จ้ะ
ว่ามี13
ตรงกลางเลยลูกเด้อจะได้เป็นที่ วางเลย.
โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานผู้สิลำลงขอให้หง
เพลงต่อไปเพลงที่สอง กดเลยเด้อ